จากสถานการณ์น้ำและสถานการณ์พายุที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับก็มีเรื่องราวเตือนภัยที่จะต้องแจ้งเตือนกันนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ต้องระมัดระวังกันที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับเกิดเหตุน้ำหลากแล้วปรากฏว่าพัดเอาร่างของเด็ก4คนจมน้ำเจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือค้นหาช่วยเหลือมาได้3รายแต่ขณะนี้ยังสูญหายอยู่1รายด้วยกันครับ ต้องเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันมากๆนะครับเรื่องนี้ต้องระมัดระวังเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งค้นหาร่างของผู้สูญหายอีก1รายครับนั่นคือนายอริยะอายุ17ปีหลังจากที่น้องเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดร่างหายไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่27กันยายนนะครับพร้อมกับเพื่อนอีก3คนซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำทีมประดาน้ำลงค้นหาแต่ยังไม่พบร่างของเด็กชายรายดังกล่าวเนื่องจากว่ากระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวไหลแรงนะครับ โดยคุณยายก็คือยายพัดอายุ60ขออภัยครับยายผัดอายุ62ปีครับเป็นคุณยายของผู้สูญหายบอกว่าคุณยายยังมีความหวังที่จะเจอหลานแบบยังมีชีวิตอยู่ก็ได้แต่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากให้เจอร่างที่ไร้ลมหายใจครับ
อยากให้มีชีวิตอยู่นั่นแหละแต่ไม่มีอยากว่าอยากให้ตายหรอก
ครับ
สงสารลูกมาก
คุณยายมีหวังไหมว่าจะเจอน้อง เพราะว่าทีมกู้ภัยทำเต็มที่เนาะ
มีหวังอยู่ค่ะ
ครับภาวนา
ภาวนาให้เจอ เร็ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับนายสุรชัยแป้นทองเปิดเผยบอกว่าได้ระดมทีมประดาน้ำรวมทั้งการใช้เรือขับลาดตระเวนในจุดที่ผู้สูญหายเนี่ยถูกน้ำพัดไปแต่ก็ยังไม่พบโดยตอนนี้ได้ใช้ทุ่นวางเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อล้อมหาร่างแต่อุปสรรคก็คือกระแสน้ำที่มันไหลแรงครับรวมไปถึงอากาศที่ค่อนข้างเย็นก็ทำให้ปฏิบัติการค้นหาเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ